¡Va de cabeza! ¡Lo prueba de nuevo! ¡Gol! ¡Gol, gol, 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 gol!
Menuda jugada se ha marcado.
¡Es impacta Ronaldo!
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวพี่เหยินนะครับเหยินเล็กนะครับ โรนัลดินโญ่ครับร่างใหม่ล่าสัตว์ที่เพิ่งเข้ามานะครับกับร่างบราซิล สองพันสอง นะบูทที่แนะนำใส่ก็ใส่ได้หลายแบบนะถ้าใครอยากจะอัพแบบหนึ่งร้อยห้าก็ใส่เป็นบูท striker ก็ได้นะครับแล้วก็บูทโค้ชอินซากินะก็จะตันหนึ่งร้อยห้าเนาะแต่อันนี้ผมใส่เป็นบูทเทคนิคนะเพราะว่าจะเน้นแบบค่าพลังด้านในมากกว่าเนาะอัพได้หลายแบบด้วยนะสำหรับการใส่บูทนี้เนาะเรามาดูการแนวทางการอัพครับแนวทางการอัพนะครับโรนัลดินโญ่ร่างนี้ผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้ครับสี่ แปด สิบสอง แปด หกครับแนวทางการอัพเนาะค่าพลังด้านในของผมผมก็จะใช้มาดูด้านด้านในแบบประมาณนี้นะจะตันประมาณหนึ่งร้อยสี่เนาะค่าพลังนะครับอ่าโรนัลดินโญ่นะจะมีส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับอายุยี่สิบสองนะครับร่างนี้ถนัดเท้าขวาเนาะเล่นให้ทีมชาติบราซิลร่างนี้จะอยู่กับสโมสร เปแอสเชนะครับหรือว่าทางด้านอ่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะ เป เอส เชกับปารีสมาเดียวกันใช่ป่ะ เป เอส เป เอส เช คาใจอ่ะสโมสร เป เอส เช อ่าปารีสแล้วกันตีว่าเป็นปารีสแล้วกันนะครับอันเดียวกันเนาะนะครับก็มาในสไตล์ hole player นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีตำแหน่ง เอส เอส แล้วก็ เอ เอ็ม แล้วก็เพิ่มตำแหน่งไปเล่นปีกซ้ายปีกเอ้ยเพิ่มตำแหน่งไปเล่นปีกขวาปีกต่ำด้านขวาแล้วปีกต่ำด้านซ้ายได้หรือว่า ซี เอ็ม ก็ได้นะตำแหน่งที่แนะนำในตำแหน่งที่เล่นนะครับก็จะเป็นตำแหน่ง เอส เอส แล้วก็ เอ เอ็ม นะครับใครจะไปเล่นปีกซ้ายก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันไม่ได้เร็วเหมือนร่างที่เป็นบาซ่านะใครที่มีร่างบาซ่าอยู่แล้วอาจจะต้องไม่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าตามล่าก็ได้เนาะเฮ้ยผมขอโทษไปเมื่อกี้มันเป็นการอัพแบบ auto นะอันนี้ผมเผลอไปกด auto ให้คนดูในไลฟ์ดูนะครับว่าพี่แบบลองกด auto ให้ผมดูหน่อยครับโรนัลดินโญ่ค่าพลังประมาณไหนนะเดี๋ยวผมขออัพใหม่ก่อนแนวทางการอัพก็จะประมาณนี้นะถ้าอัพใหม่เนาะก็จะเป็นอ่าหกแล้วก็ หก เจ็ด ห้า แปด สิบสอง นะ ไปเผลอเปลี่ยนแนวทางการอัพก่อนมาอัดคลิปนะ ตามจริงคือตอนที่อัดไฮไลท์แล้วอ่ะ คือใช้แนวทางการอัพที่อัพเนี่ยเพิ่งอัพเมื่อกี้ แต่ว่าเผลอๆก่อนอัดคลิป ไปเปลี่ยนเป็นไปไปกลับมาเปลี่ยนมาเป็นแบบ auto เนาะ ก็แนวทางการอัพนั่นก็จะประมาณนี้นะ โทษทีโทษทีคนดูนะครับ นี่เลยนะครับ แนวทางการอัพนะ โทษทีโทษทีนะครับ ขอโทษนะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไส้ในก็จะประมาณนี้ครับ โอเวอร์เอาเวอร์ก่อน boost เก้าสิบเจ็ดครับ boost แล้ว ร้อยสี่ มีค่าพลังเกมรุก แปดสิบสอง ball control แปดสิบสี่ ไอ้เก้าสิบสี่ dribbling เก้าสิบหก การไปบอล เก้าสิบห้า ส่งสั้น เก้าสิบสาม ส่งยาว แปดสิบห้า จบสกอร์ แปดสิบห้า เนาะ ลูกตั้งเตะ เก้าสิบเอ็ด ลูกโค้ง เก้าสิบ ครับ speed อยู่ที่ เก้าสิบสาม speed ต้น เก้าสิบหก kicking power เก้าสิบเอ็ด นะครับ จัมป์หกสิบสอง ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบแปด balance เก้าสิบเอ็ด stamina แปดสิบแปด ใช้ สอง เท้าได้ high นะครับ เนาะ อ่า skill ที่ได้มาครับ มีสับขาหลอก double touch flip flap sole control นะ จะเป็น double touch special เนาะ skill พิเศษอย่าง momentum dribbling ครับ long range curler one touch two pass outside curler no look pass skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมนะ fighting spirit ครับ long range shooting นะครับ dribbling shot first time shot จบจบสกอร์ท่ายาก หรือพวก skill low lofted pass หรือ skill pinpoint crossing ก็ได้นะ ถ้าใครจะเอาไปเล่นริมเส้นนะ ถือว่าได้หลาย skill มากๆนะ แล้วแต่ว่าตำแหน่งที่เอาไปเล่นจะเล่นเป็นตำแหน่งไหนเนาะสำหรับทางด้านโรนัลดินโญ่แต่ถ้าเล่นตำแหน่งนี้ผมแนะนำว่าเป็นพวก first time shot จบสกอร์ท่ายาก fighting spirit อะไรพวกนี้น่าจะสวยมากกว่านะสำหรับโรนัลดินโญ่ร่างนี้ตำแหน่งที่เอาไปเล่นในรีวิวก็จะเป็นตำแหน่ง เอส เอส เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มโรนัลดินโญ่ร่างนี้กันเลยดีกว่าครับว่าจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิวโรนัลดินโญ่ครับช็อตแรกครับโรเบโตคาร์ลอส cross เข้ามาลูมินิเก้โขกลูกนี้ปัดได้ลูมินิเก้จะซ้ำแต่ดึงมาให้โรนัลดินโญ่ดีกว่าแล้วก็ซัดสกอร์เป็นตัวหนึ่งนะที่หาพื้นที่ได้ดีครับมาพร้อมกับค่าดีใจสุดจะเท่นะฮะของเจ้าตัวนะครับแล้วก็มีความคล่องมากๆครับแดนกลางนะส่วนตัวผมว่าถ้าเจอกองกลางตัวเท่าๆกันอ่ะมันจะชอบโดนดึงแล้วมันจะหลุดได้ง่ายมากๆรู้สึกใจมันไม่ค่อยสู้แนะนำว่าใส่ skill อย่าง Fighting Spirit เสริมเข้าไปเนี่ยนะผมรู้สึกว่ามันไม่มีจิตวิญญาณนักสู้เลยแม่งโดนดึงเบาๆแทบจะบอลหลุดออกจากตีนไปเลยนะครับสำหรับโรนัลดินโญ่ร่างนี้เนาะเป็นหนึ่งตัวครับที่ผมว่ามีความคล่องครับหาพื้นที่ได้ดีครับสอดได้ดีแล้วก็ อ่าสร้างสรรค์เกมได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลปั้นเพื่อนนะครับหรือว่าจะแบบทำเองกินเองนะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือการที่มีแบบ double touch special นะที่มันทำให้แบบจังหวะ double touch ของโรนัลดินโญ่อ่ะมันแบบแคบไปหน่อยนะแต่ถ้าใครถนัดแม่งก็คือชอบไปเลยอ่ะนะครับช็อตนี้คือลากเองมากินเองชงเองได้นะครับสำหรับโรนัลดินโญ่พอมีความเร็ว speed ต้นในการกระชากบอลอยู่นะแล้วก็อัพค่าพลังดัน kicking power แล้วก็ speed ขึ้นมาให้โรนัลดินโญ่ร่างนี้มีความเร็วเพิ่มมากขึ้นเนาะแต่ถ้าเจอกองกลางหรือว่ากองหลังตัวใหญ่กว่าเนี่ยบอกเลยว่าถ้าจะโดนชนแบบนิดเดียวอ่ะแม่งหลุดออกไปจากบอลเลยนะครับสำหรับโรนัลดินโญ่นะครับไม่ค่อยดื้อสักเท่าไหร่เนาะแต่การหาพื้นที่การสอดช่องการใส่สกอร์ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับสำหรับโรนัลดินโญ่ร่างนี้นะครับนี่จังหวะนี้คือพิ้วจัดๆนะครับนี่นี่แล้วก็ใส่สกอร์ครับโอ้โห เป็นหนึ่งตัวแล้วกันนะครับที่ใครไม่มีพวกพาตินี่เน็ตเวทก็สามารถเปิดได้แต่ถ้ามีอยู่แล้วอาจจะข้ามได้อาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับโรนัลโญ่ร่างนี้ก็คือถือว่าเก่งนะส่วนตัวแต่ถ้าส่วนตัวผมชอบพาตินี่มากกว่าจังหวะ double touch อ่าโรนัลโญ่มันเป็น feel เหมือนเนมาถ้าใครเล่นเนมาจะรู้นะว่ามันเป็น double touch special มันส่วนตัวมันจังหวะมันแคบไปหน่อยเนาะถ้าเป็น double touch ธรรมดาผมจะชอบมากกว่านี้นะแต่ถ้าใครไม่มีพวกพาตินี่เน็ตเวดกุลิตอ่ะผมว่าสามารถเปิดตามล่าได้แต่ถ้าใครมีชื่อที่ผม เอ่ยถึงหรือพูดถึงมาอาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่าขนาดนั้นนะส่วนตัวผมให้อยู่ที่ประมาณเก้าเต็มสิบนะครับสำหรับโรนัลโญ่ร่างนี้อาจจะยังไม่ค่อยชอบมากนักแต่เล่นได้ครับสำหรับผมเนาะมีความคล่องแต่ว่าอาจจะไม่ได้ค่อยเข้ากับ patch นี้มากสักเท่าไหร่แต่ก็สามารถเปิดตามล่าเอาไว้ใช้งานกันก่อนได้นะครับใครที่ขาด เอส เอส Hole Player หรือว่า เอ เอ็ม Hole Player ก็สามารถเปิดตามล่าโรนัลโญ่ร่างนี้มาไว้ใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือว่าเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มานะอันนี้คือ เล่นไปวันเดียวก็ยี่สิบสองเกมนะครับซัดไปยี่สิบเอ็ดประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ก็ส่วนรวมภาพรวมก็มีส่วนร่วมกับทุกเกมที่เล่นนะครับก็คือกับสมมติว่าเล่นยี่สิบสองเกมก็มีส่วนร่วมทุกนัดนะครับสำหรับโรนัลดินโญ่ร่างนี้ก็ประมาณนี้ละครับนะครับสำหรับการรีวิวโรนัลดินโญ่นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะ